ผู้หญิงคนหนึ่งเขาสั่งดอกไม้ที่ทำจากเงินสดนะช่อดอกไม้ที่ทำจากเงินสดมูลค่า ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ ตั้งใจจะส่งช่อดอกไม้ที่ทำจากเงินสดไปให้แฟนหนุ่ม
อืม
เป็นการเซอร์ไพรส์นะในงานรับปริญญาให้ย้อนหลังด้วย เขาก็หาร้านที่รับทำช่อดอกไม้เงินสดไปเจออยู่หนึ่งร้านแถวแถวปากคลองตลาด ก็ให้ทางร้านเนี่ยจัดส่งให้ด้วย เขาก็เลยเลือกให้บริการจัดส่งด้วยแอปพลิเคชันแอปหนึ่งคนขับแท็กซี่กดรับงานเป็นแท็กซี่เขียวเหลืองส่วนบุคคล ก็มารับช่อดอกไม้ออกจากร้านค้านี้ไป ปรากฏว่ารอเป็นชั่วโมง
อืม
ปากคลองตลาดกับรังสิตทำไมยังไม่ถึงสักที ติดต่อไปฝั่งแท็กซี่บอกก็ส่งไปแล้วไง มีคนมารับช่อดอกไม้ไปแล้ว
อืม
ดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่ช่วง สิบโมงจนถึงเที่ยงจนถึงบ่าย ไม่มีแท็กซี่ขับเข้ามาในบริษัทเขาเลย เพราะฉะนั้นมันตอบได้ว่าแท็กซี่ไม่ได้เอาช่อดอกไม้ ห้าหมื่น กว่าบาทมาส่ง
อืม